สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Oppo นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ OPPO Reno 14F 5G เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ บนกล่องแจ้งอะไรไว้บ้างนะครับมาดูกันเลย Oppo AI Phone ก็คือว่ารุ่นเนี้ยเน้นมาในเรื่องของ AI โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ บนกล่องด้านอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งสเปคอะไรไว้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังกล่องกันหน่อยนะครับ ด้านหลังกล่องเนี่ยก็มีแจ้งในส่วนของแรมกับ ROM นะครับทุกคนนะรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม 12 กิกนะ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 256 กิกนะครับ ซึ่งเครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้ก็เป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะ มีตาคุดด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องและอุปกรณ์กันนะครับ มาดูกันว่า OPPO Reno 14F 5G รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเปิดกล่องออกมากันหน่อยนะฮะ มาดูกันว่าด้านในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับกล่องเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ากล่องเล็กเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งภายในกล่องเล็กเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอเคสก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานเนาะ ซึ่งเคสของเขาเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นงานแบบว่าจะแข็งก็ไม่แข็งนะ จะนิ่มก็ไม่นิ่ม คือด้านหลังเนี่ยมันแข็งอยู่เนี่ยนะฮะ เคาะดังโป๊กๆเลย แต่ว่าขอบเนี่ยมันเป็นขอบแบบนิ่มอ่ะ ก็น่าจะแข็งแรงดีนะครับ เวลาตกกระแทกอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าขอบตัวเครื่องจะเป็นรอยนะ เพราะว่าขอบเนี่ยมันเป็นงานแบบนิ่ม ภายในกล่องใหญ่นะครับ เราก็จะเจอกับตัว OPPO Reno 14F นะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะ มีมาตรฐานมอก.มาให้คุณใช้งานด้วย การจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ เป็นแบบ SuperVOOC นะ และชิ้นต่อมาจะเป็นสาย USB นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชมรูปร่างหน้าตาของ OPPO Reno 14F 5G กันหน่อยนะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาวันนี้จะเป็นสีเขียวนะ นี่เลยมันจะเป็นสีเขียวแบบเข้มๆหน่อยนะครับ ฝาหลังเนี่ยมันจะเป็นงานด้านนะ เวลาจับก็ไม่เห็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ที่ผมรู้สึกเห็นแล้วแบบว้าวมากสวยมากเนี่ยก็คือในส่วนของโมดูลกล้องนั่นเอง เห็นไหมทุกคน มันจะคล้ายๆกับว่ามันเรืองแสงได้อะดูดิเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวแบบอ่อนๆสะท้อนแสงอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยเวลาที่โดนแสงนี้รู้สึกได้เลยว่ามันสวยมากนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ด้านในเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้ก็มีกล้อง 3 ตัวนะครับทุกคน 1 2 3 นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีเลนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีแฟลชนะทุกคนนะ ซึ่งแฟลชเนี่ยรอบนี้เขาเน้นมาโดยเฉพาะเลยนะ ก็คือว่าเป็น AI ที่แบบว่ามีแฟลชอะคือแฟลชที่มี AI ว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะ บริเวณมุมเนี่ยจะดีไซน์เป็นมุมโค้งทั้ง 4 มุมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆ ของรุ่นนี้กันหน่อยละกันนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นถาดใส่ซิมนะ ซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ก็คือคุณจะต้องเลือกเอาระหว่าง 2 ซิมนาโนหรือ 1 ซิม 1 เมมนะครับ ต่อมาจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอ หรือว่าการโทรศัพท์พูดคุยต่างๆเนี่ยถึง 2 ตัวเลยนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ส่วนในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ รุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ การสแกนก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ dot display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนะครับ ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกชอบรู้สึกประทับใจเนี่ยก็คือในเรื่องของขอบของหน้าจอนั่นเองนะครับ ขอบจอบางมากทุกคนบางเพียงแค่ 1.6 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ หลายๆแบรนด์เนี่ยก็ยังขอบจอหนาอยู่นะแต่ว่าตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบเลยครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ AMOLED นะครับ สีสันสว่างสดใสดีมากทุกคน สามารถแสดงสีสันเนี่ยได้ถึง 1.07 พันล้านสีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความลึกของสีเนี่ยเป็นแบบ 10 บิตอีกต่างหากนะครับ ส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ 6.57 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นั่นเองนะฮะ สีสันหน้าจอสว่างสดใสดีมากทุกคน เวลาดูเอียงๆแบบเนี้ยก็ยังสามารถดูได้นะ สีเนี่ยแทบจะไม่ drop ลงเลยนะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอสำหรับรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 397 ppi นะ ในส่วนของ refresh rate หน้าจอนะครับทุกคนมาดูกันหน่อยรุ่นเนี้ยสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับ แล้วก็เลือกแบบ 60 Hz ก็ได้ หรือใครจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมจะเลือกมาที่ 120 Hz ตลอดเวลานะ มาดู feeling การไถกันหน่อยนะฮะทุกคน 120 Hz เนี่ยลื่นประมาณไหน นี่นะฮะ 120 Hz ก็ประมาณนี้เลย ถือว่าไหลลื่นดีเลยนะ มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ความจุมามากถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะตัวเครื่องบางเฉียบแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยได้มาเยอะมากนะครับและตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ เป็นแบบ SuperVOOC นะ ส่วนในเรื่องของ CPU นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ทุกคนชิปเซ็ตเนี่ยก็ถือว่าแรงประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Adreno 710 นะซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ 678,546 คะแนนนะครับ คะแนน CPU เนี่ยก็ประมาณ 190,000 เนาะ คะแนน GPU เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 110,000 ครับ มาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคน เครื่องที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว RAM 12 นะครับ สามารถขยาย RAM เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 12 กิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 24 กิกกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะ ก็คือตัว ROM 256 กิกแล้วก็จะเป็นตัว ROM 512 กิกนะครับ และยังมีอีกหนึ่งความจุนะครับทุกคนก็คือตัว RAM 8 ROM 256 กิกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเนี้ยจะมีวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นทาง Oppo Brand Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว RAM 8 ROM 256 กิกเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แพงนะ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ มาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมามากถึง 32 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะครับความค่ารูรับแสง f 2.0 นะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัว 3 เลนนะครับ โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับค่ารูรับแสง f 1.8 นะ มีระบบกันสั่น OIS มาให้คุณใช้งานด้วย เซ็นเซอร์เนี่ยได้เป็นของ Sony IMX 882 นะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์เนี่ย1ส่วน 1.95 นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้องมุมกว้างนะครับหรือว่ากล้อง ultra wide นั่นเองนะความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลค่ารูรับแสง f 2.2 นะครับและกล้องตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะเดี๋ยวพามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้คุณใช้งานบ้างนะครับอ้าวฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นหมวด Pro นะครับคุณสามารถที่จะปรับแต่งพวก ISO Speed Shutter พวก White Balance อะไรแบบนี้ได้นะครับในส่วนของงานวิดีโอนะครับมาดูกันหน่อยความละเอียดสูงสุดที่สามารถอัดได้นะครับจะเป็น 4K 30 frame rate นะครับทุกคนนี่คือวิดีโอกล้องหลังนะถ้าเป็น 1080p เนี่ยอาจได้สูงสุดถึง 60 frame rate นะครับ 720p ก็จะได้ที่ 60 frame rate ได้และ 30 frame rate ได้นะ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณต้องการถ่ายด้วยโหมด Beauty สามารถปรับความเนียนของผิวได้เนี่ยมันจะ fix เอาไว้ที่สูงสุดเนี่ย 1080p 30 frame rate นะครับก็ถือว่าดีกว่า A Series นะ ถ้าเป็น A Series เนี่ยมันจะ fix เอาไว้ที่ 720p เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะถ่ายวิดีโอ bokeh นะครับ ฉากด้านหลังละลายเนี่ยมันจะ fix เอาไว้ที่ 720p 30 frame rate เท่านั้นนะ ไม่สามารถถ่ายที่ 1080p ได้นะครับโหมดต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับทุกคน โหมดนี้ก็สามารถที่จะใช้เลนส์วายได้นะครับก็จะมีระยะ 1x แล้วก็จะเป็น 2x นะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะ สามารถที่จะปรับความเนียนของผิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายแบบ live photo ได้ด้วยนะ นี่เลยนะครับ เผื่อว่าใครต้องการไปเลือกช็อตทีหลังอะไรแบบนี้นะครับ โหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดรูปคนนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ โหมดรูปคนเนี่ยก็จะมีระยะ 1x กับ 2x มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับค่าความเบลอของเอฟเฟกต์ได้นะครับ และยังสามารถใช้โหมด Beauty ได้นะ ก็จะเป็นการปรับค่า retouch นะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะ สูงสุดอยู่ที่ 100 ระดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะฮะ มีมาให้เลือกใช้หลายโทนสีเลย ไปลองเลือกใช้กันดูได้ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นโหมดแสงที่นุ่มนวลนะครับ ตัวนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับหมอกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบเรืองแสงนะ แล้วก็จะเป็นแบบชวนฝันนะครับ โหมดนี้เขาก็จะบอกว่าให้ไปอยู่ในที่ที่แบบว่าได้รับแสงจากพระอาทิตย์จากด้านข้างหรือว่าด้านหลังอะไรประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวไปลองใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับทุกคนนะมาดูกันหน่อยก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับ โหมดความละเอียดสูง โหมด pano โหมด macro นะครับ slow motion โหมด timelapse วิดีโอมุมมองคู่นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพใต้น้ำได้นะ มีโหมดสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสแกนนะครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ ทุกคนถ่ายในห้องรีวิวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโหมด portrait เนาะถ่ายด้วยกล้องหน้านะครับ การปรับผิวเนี่ยผมปรับมาที่ประมาณ 50% นะการเกลี่ยผิวก็ถือว่าทำได้อย่างเรียบเนียนเลยนะครับซูมดูใกล้ๆกันหน่อยเนี่ยนะฮะ ถือว่าชัดเจนดีมากนะ รายละเอียดพวกเส้นหนวดอะไรแบบเนี้ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนอ่ะ คือมันไม่ได้บอกว่าถูกเบลอไปกับผิวหนังนะครับ พวกรายละเอียดเส้นหนวดอะไรแบบเนี้ยถือว่าชัดเจนดีมากนะถ่ายในห้องรีวิวก็ได้ประมาณนี้นะครับ และถ้าหากว่ารูปภาพรูปไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบนะ แต่มันดันหลับตาแบบเนี้ยคุณก็สามารถแก้ไขให้มันลืมตาได้นะครับ วิธีการทำก็คือเข้าไปที่ตัวแก้ไขแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว AI Editor นะครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็เข้ามาที่การถ่ายภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปนะฮะรอให้ AI ประมวลผลสักครู่นะครับ ซึ่ง AI เนี่ยมันก็จะไปหารูปถ่ายของเราที่อยู่ในอัลบั้มที่มันลืมตานะครับ เอามาประมวลผลให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการสายตาแบบไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ ผมเลือกไปก่อน ภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่อยู่ในพานาอัลบั้มนะครับ นี่ไงลืมตาเรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าเป็นรูปนี้สายตามันก็อาจจะแปลกไปนะฮะแล้วแต่ว่าต้นฉบับเนี่ยรูปแบบของตาจะเป็นแบบไหนนะครับมาดูเปรียบเทียบกันนะฮะ เห็นไหม ปึ๊บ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  <laughs> นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรูปภาพรูปไหนที่เราชอบแต่มันหลับตาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแก้ไขทีหลังได้ครับเดี๋ยวผมพามาดูกันที่งานวิดีโอกันหน่อยนะอยากจะให้ทุกคนได้ลองฟังเสียงไมค์ดูนะครับเพราะว่าเสียงไมค์ของรุ่นนี้มันชัดมากไมค์ตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานถึง2ตัวนะครับอ่ะมาลองฟังกันหน่อยนะฮะดูภาพกันซิว่าวิดีโอกล้องหน้าชัดไหม
มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับ อาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ นี่คือระยะที่กลางสุดแขนนะ กว้างได้ประมาณนี้เลย โอ้โห มุมมองถือว่ากว้างมากนะครับ ข้อดีคือความละเอียดเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับผิวหน้าให้มีความเรียบเนียนได้ ก็คือใช้โหมด Beauty ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กๆเนี่ยมันจะรองรับที่ 720p เนาะ แต่ว่าตัวนี้รองรับที่ 1080p 30 frame rate นะครับแล้วก็วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถที่จะเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวผม test การเดินให้ดูหน่อยละกันนะครับว่าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมันนิ่งไหมนะครับ ผมจับมือเดียวนะ เดินบนพื้นหญ้านะครับ ก็จะมีพื้นขรุขระบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าได้ดูในเฟรมตอนนี้ก็ถือว่าวิดีโอเนี่ย นิ่งนะ นิ่งเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างการถ่ายนะครับ เราสามารถที่จะปรับระยะของกล้องหน้าได้ ตอนนี้คือมันเป็น 0.8 เนาะมุมมองก็จะกว้างนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราต้องการ crop เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ สลับมาที่ 1x ได้ นี่คือระยะ 1x เนาะ 1x เนี่ยมุมมองมันอาจจะแคบนิดหน่อยนะครับ ผมว่าระยะ 0.8 เนี่ยกำลังดีนี่เลยระยะ 0.8 นะครับ โอเคทุกคนวิดีโอกล้องหน้าเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะ
ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูกันที่วิดีโอ 4K 30 frame rate กันบ้างนะ มีระบบการสั่น OIS มาให้คุณใช้งานด้วยวิดีโอชัดมากเลย เดี๋ยวมาลองชมกันครับ
test งานวิดีโอนะครับ นี่คือความละเอียด 4K 30 frame rate นะครับทุกคน วิดีโอเท่าที่ผมดูตอนนี้คือมันนิ่งมากเลยนะ มาทางนี้กันบ้าง ระหว่างการถ่ายเนี่ยเราก็สามารถสลับมาที่ระยะ 2x ได้นะครับ แบบนี้เลย นิ่งไม่นิ่งดูได้เลยนะ เสียงไมค์ชัดไม่ชัดฟังได้เลยนะครับ เดี๋ยวสลับมาที่ 1x กันบ้างนะฮะ 1x นี่ก็มุมมองจะกว้างนะ ระหว่างการถ่ายก็สามารถ snap ได้นะครับ เผื่อว่าใครต้องการถ่ายรูปไปด้วยเนาะ แต่ว่าไม่สามารถสลับมาที่กล้องหน้าได้นะครับ โอเค 4K 30 frame rate เนี่ยประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวคราวนี้เรามาลอง test การลบคนที่อยู่ด้านหลังกันหน่อยนะครับทุกคนวิธีการทำก็เข้าไปที่ตัวแก้ไขนะเสร็จแล้วเข้าไปที่ตัว AI Editor เหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่ตัวยางลบนะเสร็จแล้วคุณก็เลือกได้เลยว่าคุณต้องการลบใช้วิธีไหนก็จะมีแบบวาดวงกลมแบบทาสีทับแล้วก็จะเป็นการลบบุคคลนะครับผมจะเลือกมาที่การลบบุคคลดูก่อนนะว่ามันจับได้ไหมโอเคนะฮะตัวเครื่องมันจับได้ว่ามีคนอยู่ด้านหลังกดลบทั้งหมดไปได้เลยครับรอระบบประมวลผลสักครู่หนึ่งนะมาดูกันว่ามันจะลบได้เนียนไหมนะฮะโอ้โหจะบอกว่าลบได้เนียนเลยนะเนี่ยมาดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างก่อนลบนะและหลังลบนะครับคนหายไปหมดเลยนะเสร็จแล้วคุณก็กดเสร็จสิ้นแล้วก็บันทึกรูปภาพไปได้เลยนะครับบันทึกเป็นแบบสำเนานะแล้วเรามาดูกันว่าเวลาที่เราซูมอะไรแบบเนี้ยเป็นไงเห็นไหมหายแบบเนียนกริบเลยเกลี้ยงไปเลยนะฮะมาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน2ตัวนะด้านล่าง1ตัวนะครับแล้วก็ด้านบนหน้าจออีก1ตัวนะการเพิ่มระดับเสียงเนี่ยมาดูกันหน่อยนะครับว่ารุ่นนี้เพิ่มเสียงได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับสูงสุดเนี่ยจะเป็น 300% นะครับแต่ผมจะเปิดสักประมาณ 80% ดีกว่า 70% ประมาณนี้เนาะเพื่อที่จะให้ลำโพงเนี่ยเสียงมันไม่ได้แตกจนเกินไปนะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
แบบนี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
มาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ OPPO Reno 14F 5G ราคาเริ่มต้น 11,999 บาทนะครับราคานี้จะเป็นความจุ RAM 8 ROM 256 กิกนะครับจะมีวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะแล้วก็จะเป็น Oppo Brand Shop นะครับส่วนความจุ RAM 12 ROM 256 กิกราคาเปิดตัวอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับความจุนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความจุนะครับก็คือตัว RAM 12 ROM 512 กิกนะครับตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ 14,999 บาทความจุนี้ก็มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปเหมือนกันนะครับที่มีวางจำหน่ายตามช่องทางออนไลน์ก็จะมีแค่ตัว RAM 8 ROM 256 กิกเท่านั้นนะครับและพิเศษสุดนะใครสั่งซื้อในช่วงของ Pre-order นะครับแล้วมารับเครื่องที่ Oppo Brand Shop เนี่ยคุณก็จะได้รับนะครับ Reno Shield X Backpack นะครับกระเป๋าสะพายสดสวยมูลค่า 2,999 บาทฟรีเลยนะครับและรับประกันความเสียหายจากน้ำ1ครั้งภายใน1ปีนะครับแล้วก็รับประกันจอแตกให้1ครั้งภายใน1ปีเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคลิปรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองใช้งานอีกสักพักหนึ่งก็แล้วกันนะลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นเกมนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ